สวัสดีค่ะทุกคนเข้าครัวทำกับข้าวกันนะคะ เป็นเมนูจากผักสดๆที่เราปลูกเองเนาะโดยเฉพาะใบโอบะนะคะ ที่ปลูกที่บ้านโหงามมากเลยนะงามมากๆนะคะ นี่ปลาฉลามนะคะ เมนูจากใบโอบะสไตล์ไทยๆที่พลาดไม่ได้ก็คือ แกงปลาใบโอบะ เพราะว่าใบโอบะเนี่ยมันมีรสชาติคล้ายผักกระออม หรือว่าผักกระแยงบ้านเรามากเลยนะคะ แล้วแกงกับปลาฉลามนี่โหขอบอกเลยอร่อยมากทุกคน กุ๊กไก่เคยทำลงคลิปไปครั้งหนึ่งเนาะใช้ปลาฉลามนี่แหละ แล้วลอกหนังออกนะคะ มีคุณผู้ชมมาแนะนำว่าให้เอาไปลวกแล้วก็ขูดที่เป็น ทรายๆมันออกเนาะที่เป็นเกล็ดเล็กๆเล็กๆของมันมันสากนะเนี่ย เอ้ยขนลุกขนลุกเสียวฟัน แต่ว่ากุ๊กไก่ขอลอกหนังออกดีกว่า เพราะว่าไม่ชอบหนังมันเลยนะ ปกตินะคะก็จะซื้อแบบนี้ที่เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ปลาฉลามที่นี่ก็กิโลละประมาณ 500 ถึง 600 บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะ แล้วพอดีวันนั้นอ่ะกุ๊กไก่ไปเจอแบบนี้เนาะซึ่ง มันเป็นท่อนๆแบบนี้ เป็นตัวๆไม่มีมาขายนะคะ มีแต่เป็นแว่นๆ คือแบบเนี้ยเอาจริงไม่เคยเจอเลยก็แล้วกัน เจอครั้งแรกก็เลยลองซื้อมาหั่นเองดูนะ เพราะว่าเห็นก้างมันเป็นกระดูกอ่อนเนาะก้างมันน้อยมากนะคะ มีแค่ตรงกลางแล้วก็เป็นเหมือนกระดูกอ่อนอะ ก็เลยไม่รู้มันหั่นยากไหม ปกติจะมีขายเฉพาะแบบนี้เนาะในซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวมาลองหั่นเองนี่นะ มีดคมนะคะ หนังมันเหนียวมากเลยอะ เฮ้ยกระดูกมันแบบทุกคนกระดูกนิ่มมาก กระดูกไม่แข็งเลย ส่วนที่หนาที่สุดคือหนังนะคะ หนังหนามาก น้ำเดือดแล้ว ร้อน ลวกพอให้ลอกหนังออกได้นะคะ คราวนี้ก็ มาลอกหนังมันออกนะคะ ร้อนร้อนร้อน ถ้าใครชอบให้มีหนังก็ขูดออกก็ได้ อย่างที่มีคุณผู้ชมแนะนำเนาะ ทำไมชอบหนังมันนะ เตรียมปลาเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาเตรียมอีกเมนูหนึ่งอันนี้คือน่องไก่ หั่นเล็กๆจะหมักด้วยเกลือนิดนึงแล้วก็ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ใบโอบะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแบ่งเป็น2ชามชามนี้เยอะหน่อยเอาไว้แกงปลาส่วนชามนี้นะคะเอาไว้ทำเมี่ยงใบโอบะนะคะกินสดๆนั่นเองล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาปั่นน้ำออกให้สะเด็ดน้ำนะคะ มาแกงปลากันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะ เพื่อสุขภาพนะคะ เอ้ยแกง กลิ่นเผ็ดที่แบบ น้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไป ทำง่ายมากนะคะ ปรุงรสใช้เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะเพราะว่า เพื่อสุขภาพนะคะ แล้วพวกเราก็ไม่ติดหวานด้วย ถ้าใครชอบของหวานก็นานๆสักทีนึงเนาะ พวกเราอ่ะโชคดีมากนะคะไม่ติดหวานทำอาหารนี่คือไม่ใส่น้ำตาล เสร็จแล้วนะคะปิดแก๊ส แกงปลาฉลามใส่ใบโอบะ คราวนี้เราก็จะมาผัดไก่กันนะคะ อันนี้คือน้ำมันมะกอกแล้วก็กระเทียม น้ำมันมะกอกเนี่ยใส่แค่นิดเดียวพอนะแค่พอเจียวกระเทียมได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่เนยเพิ่มลงไปด้วย กุ๊กไก่จะไม่ใช้เนยเจียวกระเทียมนะ เพราะว่าเนยที่ละลายเนี่ย จนมันเดือดเจียวกระเทียมได้มันจะไม่เหลือความหอมอร่อยเท่ากับเนยที่เราเพิ่งใส่นะ ชาวอิตาเลียนนะคะจะไม่นิยมใช้เนยมาเจียวกระเทียมเจียวหอมนะจะใส่เพิ่มทีหลัง เพราะว่ามันจะคงกลิ่นหอมแล้วก็คงความนัวความมันเอาไว้มากกว่านะคะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วคราวนี้ก็ใส่ไก่ลงไป ใช้ปีกบนไก่นะคะ เวลากุ๊กไก่ทำเมนูจากไก่อ่ะ ส่วนใหญ่จะใช้สะโพก น่อง ปีกบนอะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะมีความนุ่มมากกว่าอกไก่นะคะ อกไก่เนื้อมันจะร่วน อันนี้ก็ใส่เนยลงไปนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะให้ดูวิธีการเลือกซื้อเนยคุณภาพดีนะคะ เดี๋ยวผัดอันนี้ให้เสร็จก่อน มาดูน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ด้วยเลย เดี๋ยวเอาน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ก่อนก็แล้วกัน กุ๊กไก่เห็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ที่มีขายที่บ้านเรานะคะ มันใสมาก มันไม่ใช่สีนี้ นี่คือน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ที่มีอายุ 4 ปีนะ น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ คือการสกัดน้ำมันออกมาจากลูกมะกอกด้วยวิธีสกัดเย็นนะ ซึ่งกุ๊กไก่เคยพาไปดูโรงงานแล้วเนาะ มีกรรมวิธีสกัดน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ของแท้คือน้ำมันมะกอกที่ได้จากการคั้นน้ำมันออกมาครั้งแรกนะคะ จะเรียกว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ซึ่งตอนคั้นใหม่ๆ สีจะไม่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ texture ก็คือเนื้อของมันจะไม่เป็นแบบนี้ด้วยนะ มันจะมีความหนืดมากกว่านะคะ ประมาณปี 2 ปีอะความหนืดมันจะยังคงอยู่นะ หนืดมากนะ แล้วสีเขียวแบบเขียวคล้ายๆ แบบเขียวมรกตขุ่นๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเก่าแล้ว อันนี้คือขวดที่ใช้เติมนะคะ ที่อันใหญ่ของมันคือปี๊บอะกุ๊กไก่ก็เอามาเติมในขวดเนาะ ก้นปี๊บนะคะ มันจะมีตะกอนสีน้ำตาลอยู่ นั่นแหละคือเนื้อของน้ำมันมะกอกที่มันตกตะกอนนะคะ แล้วน้ำมันมะกอกอายุหลังจากประมาณ 3-4 ปีแล้วมันจะเป็นสีนี้ ซึ่งมันก็ยังเหลืองอยู่ แล้วมันก็ไม่เหนียวหนืดมากเหมือนตอนแรกเนาะ เพราะว่ามันตกตะกอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ต่อให้มันตกตะกอนแล้ว ความบริสุทธิ์ของมันก็ยังอยู่นะคะ คือสีมันเข้มมาก คราวนี้มาดูเนยนะคะ ที่คุณภาพดีดูยังไง ดูตรงนี้นะคะคำว่าโปรตีนนะคะ มีโปรตีน 8 กรัม สังเกตนะ เวลาเราซื้อเนยเอามาเปรียบเทียบกันหลายๆยี่ห้อนะคะ ตัดสินใจก่อนจะซื้อนะ ดูให้ทั่วทุกยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อไหนไม่มีโปรตีนนะคะ ไม่ต้องซื้อนะ นี่คือเนยคุณภาพดีนะคะ มันจะมีโปรตีนอยู่ด้วย เป็นเนยแท้นะคะ ตักออกนะคะ ให้เนยที่เหลือที่เป็นน้ำมันเนาะ มันไหลออกให้หมด แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะคะ
สวัสดีครับ
พี่มิกเลิกงานกลับมาแล้วนะคะ เห็นสิ่งที่กุ๊กไก่เตรียมนางบอกน่ากินมาก น่ากินมากๆนะคะ แล้วกุ๊กไก่ก็ชิมแล้วอร่อยด้วยนะ น้ำลายไหลเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ คิดขึ้นมาเองนะว่าเอ้ยใส่แบบนี้รวมกันแล้วมันน่าจะอร่อย แล้วมันก็อร่อยจริงๆนะทุกคน สดชื่นด้วยอ่ะเวลากิน เตรียมไม้สำหรับเสียบไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ใช้แล้ว แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ตากแห้งเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ทำหมูปิ้งเนาะ มันก็เลยดำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำเมี่ยงใบโอบะกันนะคะ ใบโอบะ แล้วก็มีพริกขี้หนู มีหัวหอม หัวหอมนี่กินแล้วปากไม่เหม็นนะ มะเขือเทศ แล้วก็มะกอกสีเขียวนะคะ เป็นมะกอกดอง ผลผลิตจากสวนของเราทั้งหมดเลย มีมะกอกนี่แหละ ซื้อมา มีรสเปรี้ยวหน่อยๆนะ เขาดองน้ำส้มนะคะ มะกอกแท้ๆนะ ดิบๆ รสชาติแท้ๆของมันคือขมและมันนะคะ แล้วก็ไก่ของเราเนาะ อ่ะ อันนี้ก่อน มา เริ่มกันเลย มือล้างสะอาดแล้วนะ หยิบเลยแล้วกันเนาะ เนี่ย ไก่ สักนิดไหม สักนิด มะเขือเทศ แล้วก็หัวหอม แล้วก็พริก มะกอกครึ่งลูกพอเนาะ มันเปรี้ยวอยู่นะ นี่ แล้วก็ห่อนะคะ มันจะไหลออกมาไหมเนี่ย ใส่เยอะเกินไปไหม นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ อุ๊ย อุ๊ย เก็บใบให้เรียบร้อย เสียบไม้ เสียบไม้ เฮ้ย ได้อยู่ มา สงสัยต้องใส่ไก่น้อยลงนะเนี่ย <laughs> น้อยลง ลองห่อแบบนี้ดู เฮ้ย อุ้ย ไม่เป็นไร
อืม
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ชอบไหม
Buono, c'è un sapore strano dopo questa roba, eh.
ใช่ Basilico giapponese ma ti rinfresca, si sente?
Mm. Buono. Sì, sì.
เนาะ
Mm.
ใช่ไหม
Sai.
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ที่เหลือๆก็เอามาคลุกรวมกันเป็นสลัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มราดข้างบนด้วยนะ เป็นน้ำจิ้มง่ายๆนะคะ อร่อยนะเนี่ย
Sì, perché è un po' più salatina.
ใช่ หอม พอละเท่านี้เนาะ
Tanto che esiste sta lì, tanto la fanno, eh.
ใช่ กินตั้งแต่เด็กๆ Io ho mangiato da quando ero bambina.
Sì, eh. E io l'ho mangiata la prima volta, l'ho assaggiata in India nel 98. Ma
Quanto avevi?
io 77, 87, 90, 21 anni.
พี่มิกกินมาแม็กกี้ครั้งแรกอายุ 21 ที่อินเดีย พี่มิกเคยไปเที่ยวอินเดีย นางประทับใจมากเลยนะอินเดีย ประทับใจหลาย ๆ อย่าง
Che è aceto?
ใช่ค่ะ
Di?
Di mela.
Ah.
กุ๊กไก่ใส่แม็กกี้แล้วก็น้ำส้มแอปเปิลนะคะให้เดี๋ยวเราก็จะราดลงไป ก่อนอื่นขอชิมก่อน มือสะอาดนะ อร่อยมากเลย มา เดี๋ยวเราจะราดลงบนนี้ ค่อนข้างดูคลีนมากเลยนะ อาหารวันนี้นะคะ ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะ ทำไข่เจียวดอกฟักทองเพิ่มด้วยนะคะ
Piccante,
ผัดเจียวดิ เจียวหอม เอ้ยไม่ใช่หอม กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ
eh? Mm.
คล้ายๆผัดกะเพราอ่ะ
Mm, è buono.
ใช่ไหม แล้วก็หั่นดอกฟักทองลงไปผัด แล้วก็เอาไข่เจียวลงไปเนาะ กับข้าวพร้อมแล้ว แกงของเรา
Piccantina, quella piccantina.
อร่อยใช่ไหมไข่เจียว
Mm.
ดูพี่มิกกินไปก่อน วันนี้เรากินบนโต๊ะกินข้าวนะคะ นานทีปีหนจะมานั่งกินข้าวบนนี้
Oh, tutto ferri.
อ้ามอร่อยชอบไหมอ๋อ così così
Si sente la foglia, eh?
ชอบไหมอ่ะ Sapore di questa foglia così così
Sì, il sapore della foglia è buono.
พี่มิงไม่ได้ชอบมากกุ๊กไก่รู้นะ แต่ก็พออร่อยใช่ไหมเนาะ
Cioè,
กินง่ายอยู่ง่ายจ้า
così anche rinfrescante.
เขยไทย <laughs>
Mm.
อร่อยไหมอร่อยเนาะ È piccante ใช่ไหม
No, forse qui il peperoncino, qui un pochino si sente, eh. È rinfrescante.
น่ากินมากเลยทุกคน อร่อยด้วย ถ้าทำเป็นเมี่ยงแบบไทยก็น่าอร่อยเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวต้องลองอีกหลายเมนู เพราะว่ามันทำได้หลายเมนูเลยเนาะ อันนี้ชอบมากเลย ชอบมากๆ
Really?
อร่อย
Buono.
ดูมันดำๆนะ มันอร่อยมากเลย ดำๆ พวกมัวแต่คุยโทรศัพท์กับเพื่อน ตอนทอดไข่เจียว เพื่อนโทรมาธุระเรื่องด่วนพอดีเลย <laughs> ดีนะไม่ไหม้ อร่อยมากเลยอ่ะ
È buono e piccantino. Bello.
ทำคล้ายๆผัดกะเพราผักเนาะ แต่ไม่ได้ใส่ใบกะเพรา พริกกระเทียมเจียวนะคะ หอมเผ็ด ดอกฟักทองก็หวาน กุ๊กไก่ก็ไม่ค่อยชอบกินผักนะ เอาจริงกินผักอยู่ไม่กี่ชนิดหรอกที่ชอบ มะระเนี่ยโห ชอบมาก ถั่วฝักยาว ตระกูลถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วแคระเนี่ย ชอบมาก มะเขือเทศไม่ค่อยชอบ กินได้มะเขือเทศราชินี ลูกใหญ่ๆเนี่ยมาทำเงี้ย กินได้ วันเนี้ยแหละ พอแล้ว เนี่ย จานแบบเนี้ยนะ กับแบบเนี้ย กูให้เลือกอันนี้นะ อะไรที่เห็นผักแบบสดๆนะ ไม่ค่อยชอบกินผักสดนะ บรอกโคลีอีกอย่าง บรอกโคลีชอบนะ ก็พยายามกินนะครับ กุ๊กไก่เป็นคนที่กินได้แทบทุกอย่างจริงเลยนะ แต่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเอง อาหารเนี่ยไม่ชอบก็กินได้นะ ถ้าต้องกินขึ้นมานะคะ กินได้ กินได้หมดเลย เป็นคนไม่ได้เรื่องมากเรื่องกิน แต่ว่าชอบของที่แบบเราชอบจริงๆอะเนาะ ก็อยากกินแต่แบบนั้นอะ เดี๋ยวให้พี่มิกปิดคลิปให้
สวัสดีครับ.